ค่ะ ชื่อนางสาวกมลณัฐ ซื่อเจริญรัตน์นะคะ เลขที่ สามสิบแปด ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการแบ่งส่วนตลาดค่ะ ค่ะ หัวข้อแรกนะคะก็คือ ผลลัพธ์หลังการแบ่งค่ะ อันแรกนะคะก็คือส่วนการตลาด สองก็คือ segment
ใช่ไหม
สุดท้ายนะคะก็คือ sub segment
อืม
ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือการแบ่งตลาดผู้บริโภคค่ะ มีทั้งหมด ห้า แบ่งเป็นทั้งหมด ห้า นะคะ อันแรกก็คือประชากรศาสตร์
เออ
อันที่สองคือภูมิศาสตร์ อันที่สามจิตวิทยา อันที่สี่พฤติกรรม แล้วก็สุดท้ายค่ะ ความภักดี ค่ะ การแบ่งตลาดธุรกิจนะคะ ก็จะแบ่งเป็นเกณฑ์มหภาคและเกณฑ์จุลภาคค่ะ เกณฑ์มหภาคก็จะมีทั้งหมด สาม หัวข้อนะคะ อันแรกก็คือภูมิศาสตร์
โอ้
อันที่สอง
ก็กูบอกดิ
ธุรกิจการซื้อ สุดท้ายคือนำผลิตภัณฑ์ไปใช้
กูฝั่งปอมนั่นมึงไม่เอาแต่คนไม่เอา
ค่ะ เกณฑ์จุลภาคนะคะก็จะมี ความสำคัญการซื้อ
ใครวะ
สองก็คือวิธีการซื้อ สาม ผู้ตัดสินใจ การแบ่งที่ดีนะคะ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือการวัดจำนวนสมาชิก อันที่สองคือมีมากพอจะทำธุรกิจ
กูก็ถือมาตั้งนาน ไอ้ป่านนี้ยังไม่อ่านเลย
อันที่สามคือเข้าถึงตลาดได้ และสุดท้ายคือตอบสนองกิจกรรมค่ะ
แจ้งไม่น่าไม่น่าสนใจ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการเลือกตามความน่าสนใจ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทค่ะ หนึ่งก็คือแบ่งตามการตลาด
เออ
อันที่สองคือแบ่งตามการแข่งขัน และสุดท้ายก็คือแบ่งตามตัวกิจการค่ะ
ทำไมขายขนาดนี้
ค่ะ
อืม
ขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ